มาชม เทพาฟาร์มอีก คลิปนะครับ วันนี้วันที่ 15 เมษายนนะครับ เชิญชม เทพาฟาร์มนะครับ อันนี้บริเวณคอกของเทพาฟาร์มนะครับ มีไก่ป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ไก่ป่า ครับใบไม้กำลังเขียวเลยนะครับ ต้นยางพารานะครับ ฝนเพิ่งจะเริ่มลงมา 2-3 วันนะครับ ใบไม้เริ่มเขียวนะครับ ครับนี่สวนยางพารานะครับ ที่สำหรับ เลี้ยงหมูป่านะครับ เป็นป่ายางนะครับ เครื่องนี้สำหรับ บดอาหารนะครับ เครื่องนี้ เป็นเครื่องบดกล้วยนะครับ บดต้นกล้วยนะครับ เพื่อจะเป็นอาหารของ หมูป่าเรานะครับ ใช้ต้นกล้วยเป็นอาหารหลักนะครับ และผสมลำนะครับ แล้วก็พืชผัก ตามธรรมชาตินะครับ เราไม่ใช้ หัวอาหารหรือสารเคมีเลยนะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เจ้าบุญชูนะครับกำลังท้องแก่ บุญชูบุญชู ดูกล้องหน่อยลูก บุญชูกับบุญรอดนะครับ บุญชูกับบุญรอดนะครับ ตามมาบุญชูตามมา บุญชูตามมาเร็ว ส่วนที่อยู่ไกลๆที่มองเห็นก็คือเจ้าบุญหลายนะครับ บุญหลายบุญหลาย มานี่มานี่ มามามา มาเลยมาเลย มารีบมารีบมา ครับนี่เจ้าบุญหลายนะครับ ลูก จะครบ2 เดือนวันที่ 20 นะครับ ครับตอนนี้ให้